น on the e ี่เราจัมาเดินเล่นดูบ้านเก่าๆสวยๆกันสวยปะไม่รู้แต่ว่า ชอบดูบ้านเก่าชอบดูบ้านเก่าๆแนวๆแ,แบบนี้บ้านโบราณฝนตกเป็นอาทิตย์เลยนะคะซึ่งจะมาแดดออกวันนี้แหละจะออกมาเดินนสักหน่อย ที่เขาจะเยอะมากเลยนะค่ะ ตรงนี้คือจริงจังอ่ะ そういうことやる人が一いにて言てけど。 เข้ามาแล้วเย็นเลยเนาะเย็นกว่าข้างนอกไอ้จินย่าจีใจคิกิจะไม่ กคยี่สิบสี่สิบสามสี่สิบสามปีหรอปี

ตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยนะคะก็มีโรงเรียนมปลายแล้วก็มีอนุบาลอยู่ในที่เดียวกันฝั่งนี้เป็นโรงเรียนมปลายฝั่งนี้เป็นมหาลัยนะคะ ที่ดังเรื่องการวิ่งมาลาทอนได้ท็อป20ของพากาเน่เอกิดเดงทุกปีนะคะถัดมาทางนี้ก็เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ โรงเรียนอุบาลนี้เขาเน้นแบบว่าการออกกำลังนะเน้นออกกำลังกายไม่เน้นวิชาการ เหมือนกดน้ำกลางป่าเลยอ่ข้าแต่นั่นคโคโก้ไ ดูโพสตสบ้านนี้สิต้องไปเส้นนี้เดี๋ยวเราจะเดินผ่านช่องป่านี้ออกไปนะคะแล้วพอทะลุกออกไปอ่ะมันก็จะเจอแบบเป็นพวกแปลงกเกษตรใหญ่ๆนะ แล้วก็จะมีบ้านเก่าๆสวยๆนะคะหลังใหญ่ๆของแบบคนที่เป็นเจ้าของแปลงผักแถวนั้นนะคนทำกเกษตรที่ญี่ปุ่นนี้แบบรวยนะคะบ้านใหญ่มากใหญ่มากบ้านใหญ่มาก <laughs> 確かにもし誕生日でソフト欲しかったらさ最近思ったショウみたいにソフトなしの方がいい、うん、だってソフトだったらい時いちむかないしかないでもショウはね全部のダウンロードで揃えてるだからで ช่วงนี้มามากำลังอินกับบ right ้านสไตล์เก่าๆแบบนี้นะคะรู้สึกแบบสวยคลาสสิกอ่ะชอบเดือดร้อนพ่อลูกต้องมาเดินดูเป็นเพื่อนด้วยนะคะ

我做麻将。 มันแครทเลยอืมอม,มันจินเปล่าจรนจินใบมันเป็นแบบเนี้ยรับป่ะเดี๋ยวพ้นจากโซนนี้ไปก็จะเข้าสู่บ้านยุคปัจจุบันแล้วนะคะ

รั้วบ้านี่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นรั้วแบบเตี้ยๆแบบนี้นะคะคือป้องกันอะไรไม่ค่อยได้หรอกหรือว่าไม่มีรั้ว<า>เลยก็เยอะนะคะเป็นแบบปล่อยโล่งไปเลยแบบนี้ บ้านนี้ที่เราเคยมาดูแล้วมันเก่าๆเขาเอาออกทำใหม่แล้วบ้านนี้เหมือนรีสอร์ทเลย

อขอบคุณที่ออกไปเดินเล่นด้วยกันนะคะหวังว่าบรรยากาศนอกเมืองญี่ปุ่นแบบนี้จะทำให้เพื่อนๆหายเบื่อกันไปบ้างเนาะในช่วงกักตัวอยู่บ้านกันนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเราได้ออกไปเดินเล่นกันอีกเมื่อไหร่มาม่าจะถ่ายบรรยากาศมาฝากอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ